บัดนี้ ตรงกับวันที่ สี่สิบเก้า วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้านายบรรจ Karapharbwanchai075 ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระคัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สมเด็จหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัยคุณครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักรวาเลสุอัตตาคัจฉันตุเทวตาสัทธัมมังมุลิลาชัสสะสุนันตุสักขโมคคัทัง สักเกกาเมจลุเปคิริสิขารตเตจันตลิเควิมาเนติเบระเตจคาเมตลุวนาคาเนเคหวัตุมหิ เคหวัตุมหิเกเตภุมมาจยันตุเทวาชลธาราวิสเมยกะคันทัพพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวราวจนังสาทโวเมสุนันตุธัมมัสสวนากาโลยมทันตาธัมมัสสวนากาโลยมทันตาธัมมัสสวนากาโลยมทันตา บทสวดนามกาสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสดโสทิเมหนตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมหนตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมหนตุสัพพทา บทสวดนะมะบทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา มหาการุณิโกนาโถอัฏฐายะสัพพะปานินางปุเรตวาปรมิสัพพะปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเจนะมาโหนตุสัพพุปทวา มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพะปานินางปุเรตวาปรมิสัพพะปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเจนะมาโหนตุสัพพุปทวามหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพะปานินาง ปุเรตวาปรมิสัพพะปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเจนะมาโหนตุสัพพุปทวา บทสวดมหาสมัยสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสมยังภะคะวาสเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเกนะสัตถิงปัญจปัจเจหิภิกขุสเตหิสัพเพวะระหันเตหิสัสสิจโลกาธาตุหิเทวตายิปุเยนะสันนิปติตาโหติ ภะคะวันตังทัสนายภิกขุสังฆัญจะหาตโคจตุนันสุทธาวาสกาธิกานาเทวานังเอตโหสิอายังโคภะคะวาสเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเกนะสัตถิงปัญจปัจเจหิภิกขุสเตหิสัพเพวะระหันเตหิสัสสิจโลกาธาตุหิ เทวตายิปุเยนะสันนิปติตาโหติภะคะวันตังทัสนายภิกขุสังฆัญจะยานุนามยามปีเยนะภะคะวาเตนุปสังกเมยมาอุปสังกมิตวาภะคะวะโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยามาติอัตโคตาเทวตาเสยาธาปีนามาภลวาปุริโสสัมมชิตังวาพาหังปัสสาเลยปัสสาลิตังวาพาหังสัมมิเชยะ เอวเมวะสุทาวาเสสุเอเทเวสุอัตตหิตาภะคะวะโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโคตาเทวตาภะคะวะ ตังอภิตวาเทวากะมันตัง อัตถังโสเอกมันตาติตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิมหาสมโยภวันตสมิงเทวกายาสมาคตา อาคาตามหาอิมังธรรมสมยังทากิตาเยวะอปราชิตาสังคันติยะโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตัตตาภิกขโวสมาตาหังสุติตังอัตโนอุจูกมังกังสุ กาลาทีละเนตานิคะเอต เอตวาอินทริยานิลักขันติปันทิตาติ อัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเจตวาคีลังเจตวาปริทังอินทคีลังโอหัจจมาเมชา เตจรันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตุสุทันตา สุโสนาคาติอัตโคปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรนังคตาเสนเตขมิสันติอวายัมภูมิง มหายามันตุสังเสหังเทวะกายังปะปะ ปิปูเลสันติติอัตโคภควาภิกขุอมันเตสิเยปุเยนะภิกขเวทัสสะสุโลกาธาตุสุเทวตาสันนิปริตาโหติตถาคตังสัทนายภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอะเหสุง อติตมาตานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวเทวตาสันนิปติตาเหสุงเสยยาตาปิไมหังเอตละหิเยปิเตภิกขเวภเวสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวเทวตาสันนิปติตาภวิสันติ เสยยาตาปิไมหังเอตละหิอาจิสิมีภิกขเวเทวกายานังนามา กิตยิสมีภิกขเวเทวกายานังนามานิเสสิสามีภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาธุกังมนาสิกโลตาภาเสสาเมติเอวังพันเตติโคเตปิโคภควโตสัจจโสสุงภควาเอตถโวจะ สิโลกมโนกสามียันถาภูมาตถาสิดาเยสิดากิริคาพลังบหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวาสันลีนาโลมหังสาพิสัมพุโนโอทาธรรมนาสาสุทธาวิปัสสนามานาสาวิลาปิญโยปัญจสเตยตวาวเนกปิตตเวตโตมันยิสัทธาสัพเกสาเนระเตเทวกายาภิกตาเตวิชานาสัพพิกโวเตจะตปมะกลุง ตวาพุทธศาสนาเตสัมปตุลาหุยานังอมนุสานาทัสนังอเปเกตัสสะสตะมัตถคุง สหัสสังอัสสะอัสสะสัตตลิงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสานมัตถสุงอเปเกนันตมัตถคุงสีสาสปา พุทธา สีสาสปาพุทธา อาหุงตัญจะสัมปังพิญญายาวะคิตวานันจกุมารโตมันตยีสัตตาสัพเพสาเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาสัพพิโกเยโวเยโวหังกิตยิสามิอิลาหิอนุปุปโส สัตตสหัสสาวยคาภุมมากปิลวัตวาอิทิมันชื่อมันโตวันมันโตยเสนโมสมานาภิกามุงภิกุนังสมติงวานังสัตสหัสสาหิมาวตายคานันตปานิโนอิทิมันโตชื่อมันโตวันมันโตยเสนโมสมานาภิกามุงภิกุนังสมติงวานัง สัตตากิลาติสหัสสายัคขานั ยัคขานานัตวานิโนอิทิมันโตชื่อมันโตวันมันโตยเสนโมสมานาภิกามุงภิกุนังสมติงวานังอิเตเตโสลาสัตตหัสสา ยัคขานานัตวานิโนอิทิมันโตชื่อมันโตวันมันโตยเสนโมสมานาภิกามุงภิกุนังสมติงวานังเวสา มิตา ปัญปัญปัญจสัตตายคานันตวานิโนอิทิมันโตชื่อมันโตวันมันโตยเสนโมสมานาภิกามุงภิกุนังสมติงวานังกุมิโรราชาไคโกเวปุลาสานิเวสนามิโยนังสตสหัสสังยัคขานังปยโตปัสสติกุมิโรราชาไคโกโสภคาสมติงวานังปุริมันจติยังราชาสัตตโทปัสสติอันทปานังอธิปติมหาราชายตโสปุตตปิตตมาวันทันมามาบาลาอิทิมั โตชุติมันโตวานวันโตยะไสโนมุตตมานาภิกามุภิกนังสมติงวนังทักินันจติสังราชาวิโลโหตัปปัสสะสติ กุมพันธนาธิปติมหาราชายะไสโสปุตตปิตัสสะภาวันธนมหาบาลาอิทิมันโตชุติมันโตวานวันโตยะไสโนมุตตมานาภิกามุภิกนังสมติงวนังปฏิมันตติสังราชาวิรูปโคปัสสะสตินาคานาธิปติมหาราชายะไสโสปุตตปิตัสสะภาวันธนมหาบาลาอิทิมันโตชุติมันโตวานวันโตยะไสโนมุตตมานาภิกามุภิกนังสมติงวนังอุตรันจติสังราชากุเวโรตัปปัสสะสติ ยากานาธิปติมหาราชายะโสปุตตปิตัสสะภาวันธนมหาอินทนามามหาบาลาอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยะไสโนโมธมานาอภิกามุภิกุนังสมติงวนังปุริมาติสาสัตตละโตทักิเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปโคกุเวโรอุตตราทิสันจัตตโรเตมหาราชาสมันตาจัตตโรติสาสันทารามานาอสังสุวันเนกปิลปทเวเตตังมายาวิโนทาสาคูวันจานิปาสัตตามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจาวิภูสหจันทจันทโนกมาเสโทจากกินนุมันตุนิมันตุจะปานาโทปามัญโยจะเทวสุโตจะมาตะเลจิตเสโนจกันทัพโพนาโรราชาธโนสโก นาคูปัญจสีโกเจวะติมพะโลสุริยวัชสาเอเตจัญเยจราชโนคันทัพพาสหราชุภิโมทัมมนาภิกมุทิกุณังสมิติงวนังอาทาคูนาภาสานาคาเวสาลาสหตาจกากัมพลัสสะสตาลาอาคูปายาคาสหายาติภิ ยามุนาสตาลาสาจะอาคูนาคายสติโนเอราวนโนมหานาโคโสภะคะสมิติงวนังเยนาคาราเชสหสาหารันติทิปาทิชา อาเกวิสุทธาจักขุเวหายสาเตวานามาชัตจะปัตตาจิตาสุปนาอิติเตตนามังอาภายันตทานาคาราชานามาสิสุสุปนาโตเขมมะกาสิพุทโธธนาหิวาจาหิอุปา อายันตานาคาสุปนาสารมกังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเทนะสมุทังอสุราสิตาภาตโลวาสวัสเสเตอิติมันโตยถาสิโนกาลกัญชามหาพิสมาสุราธานาเวคัสสะเวปจิติสิติจาบหาราโทนมุจิสหสัตัญจาปาริปุตตานังสัพเพเวโรยนามกาสนายหิตวาภลิงเชนังลาหุพัทธมุปาขมงสมโยธานิพัทธันเตภิกุณังสมติงวนัง อาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวายโยตถาขมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจยะสัสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคุเทวายาสสิโนสัสเสเตเทตากายาสัพเพนะตวานิโนอิทิมันโต ชุติมันโตวันวันโตยไสโนโมธรรมนาภิกามุงภิกนังสมติงวนังเวทุจะเทวาสาเลจะอาสมาจะตุเวยมา นันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุรกิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรกิตา นักขตานิปุรกิตวาอากุมันทวราหากาวสุนังวาสโวเสโสสักโกขา สักโกปาขาปุรินทัตโตสัจเตเตตากายาสัพเพนะตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยเสโนโมธรรมนาภิกามุงภิกุนังสมติงวนังอาทาคูสาภูเทวาสารามาคิสิขาวิวะ อริทกาจโรชาจะอุมาปุพะนิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุ อจุตาจะอเนชกาสุเรยารุจิราอาคูอาคูวาสวเนสิโนสัจเตทัตตากายาสัพเพนะตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยเสโนโมธรรมนาภิกามุงภิกุนังสมติงวนัง สมนามหาสมนามนุสามนุสุตมากิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาทาคูหารโยเทวายเยจารุหิตวาสิโนปะละคามหาปะละคาอาคูเทวายสัสิโน ตาเสเตสัตตากายาสเพนะนัตตวานิโนอิทิมันตุสิมันโตวันมันโตยสัสิโนโมทมานาภิกามุงภินังสมติงวนังสุกากาลุมหาอรุณาอาคูเวขนาสาสหะโอทาตะขยะปโมคานักอาคู เทวาวิจักขานาสตามัตตหะลักขจามิสกาจายาสสิโนทนยังคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติทัสเสเตสัตตากายาสเพนะนัตตวานิโนอิทิมันโตชุมันโตวันมันโตยสัสิโนโมทมานาภิกามุงภินังสมติงวนัง เตมิยาตุสิตายามากัตตกาจายาสสิโนสัมพิตกาลามาเสสาโชตินามาจะอาสวานิมาลานิมานาราติโนอาคูอาทาคูปาลานิมิตาสัพเสเตสัตตากายาสัพเพนันตวันนิโนอิทิมันโตชุมันโตวันมันโตยสัสิโนโมทมานาภิกามุงภินังสมติงวนัง เตเต เสวานิกายาสัพเพนะนัตตวันนิโนนามันวะเยนะอาคัญยุเยยันเยสัสสิสติสาสหปาวุตตชาติมะคีลังโอคาตินะมนาสวังสักเกโมขาตลังนาคัญจันวะสิตาติตังสุขมาปรมโตจัปุตตาอิทิมโตสหสันนังกุมารโลติโสจะ โมปาสสมิติงมนังสหสปามโลกานังมหาพัมมาพิติกติ อุปปันโนชุติมันโตวิสมากายโยยสัสสิโสสเตไถตลาคูปเอกวัสวัติโนเตสัญจะ จัตโตอาคาหาลิโตปาริวาลิโตเตจะสพเพภิกันตาสินเตเทเวจะพัมมะเกมลาเสนาภิกามิปัสสกันหาสามันทิยังเอถะ อนาถาปันตตาลาเคนะมัตปันธมัตถุโวสมันตาปาริวาเลสามาโวมุญจิตาโกจินังอิติตถาดิตถามหาเสโนกันหาเสนังวเปสยีบานินาตลมหัจจะ ตลังกตวานเพระวังยถาปวุสโกเมโคทนยันโตสวิจุโกตัถาโสปัจจุทาวัตติ อังกุณโทอสยังวเสตัญจะสพังพิญญาวะคิตวานันจักุมารโตปอัตตโตอมันตยีสัตตาทวเกสเนระเตมนัสนาภิกันตาเตวิชานาถาภิกโว เตจาตปมังกลงสุตวาพุทธศาสนานังวีตาลาเคหิปากมุงเนสังโลมาปิอินชยุงสัพเพพิชิตาสังหมาพยาติตายสัสสิโสโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาเต สวดจุลชัยยะปกรณ์ นะโมเมพุทธเตสัสสะรัตนตยธรรมิกาเตชะปสิทธิปสีเทวานาลายะปะละเมสุราสิทธิพมมาจะอินทาจะตุโลโลจตุโลกาคัมภีรกกาสมุทธาภูตุงคังคาจะสัมสัพ จะสะธัมมะชัยยะปสิทธิภวันตุเตชัยยะชัยยะธรณีธรณีอุตถิอุตถินาทินาทิชัยยะชัยยะคาคนละตนละนิสัยนิลายสายเสนะมาเมรุราชพลนะตรชีชัยยะชัยยะคัมภีระสมพี นาเกนะนาคีปีศาจภูตากาลีชัยยะชัยยะ ตุนนิมิตาโลกีชัยยะชัยยะสิงคีสุธาธานามุขชา ชัยยะชัยยะวรุณนามุขสัตตาชัยยะชัยยะจัมปาทินาคะกุละคันโทเกยะชัยยะคัจฉคนนตุลง สุขะละผู้ชงสีห้าพยัคฆาสีปาชัยยะชัยยะวรุณนะมุขยาตา ชิตาชิตาเสนาลีกุละปุนะสุทธินรดีชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวิชัยยะชัยยะธรณีตะเลสทาสุชัยยาชัยยะชัยยะธรณีสารเจนสัทธาชัยยะชัยยะมังคลาสัญญาภวะเกชัยยะชัยยะวรุณนะยักเขชัยยะชัยยะวะ ชัยยะชัยยะรักขเสสุรภุชะเตชา ชยชยพมเมนทะนาชยชยราชาธิราชสัสชยชยปัทวิงสัพพังชยชยอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชยชยมาเหสุโลหะโลหะลินเทวาชยชยพมมาสุรักโขชยชยนาโควิรุณหโควิรูปโขจันทิมาลวิ อินโทจะเวเวนะเตโยจะกุเวโลวะลุโนปิจะอัคคีวายโยจะปัญชุนโหกุมารโรทัตรัตโกอัฏฐา ลัสสะมหาเทวาสิทธิตาปสะอัทโยอิสิโนสาวกาอภาชยรามโมภวันตุเตชยธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโลจะจยกังเอเตนะจยเตเชนะจยโสติภวันตุเต เอเตนะคุตตะเตเชนะโหตุเตชยมังคลัง ชายโยปิพุทธศาสิริมโตยังมรัสสะจปาปิมโตปราชโยอุโคยังมุติมันเทวโมทิตาชยตถาพัมมะคณาเมสิโนชายโยปิพุทธศาสิริมโตยังมรัสสะจปาปิมโตปราชโยอุโคยังมุติมันเทวโมทิตาชยตถา อินทคณาเมสิโนชายโยปิพุทธศาสิริมโตยังมรัสสะจปาปิมโตปราชโยอุโค อุโคสยามมุติมันเทวโมทิตาชยตถาเทวคณาเมสิโนชายโยปิพุทธศาสิริมโตยังมรัสสะจปาปิมโตปราชโยอุโคสยามมุติมันเทวโมทิตาชยตถาสุปันปะสุปันนะคณาเมสิโนชายโยปิพุทธศาสิริมโตยังมรัสสะจปาปิมโตมราชโย โอโคสยามมุติมันเทวโมทิตาชยตถานาคคณามเหสิโน ชายโยปิพุทธศาสิริมโตยังมรัสสะจปาปิมโตปราชโยโคสยามมุติมันเทวโมทิตาชยตถาวัมพะคณามเหสิโนทะยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโยโหหิสยสุชยมังคะเลอปาราชิตะปาลังเกสิเสปัทวิปกเลอะ ทิเสเกสัพพะพุทธานังอคัปปโตปโมทติอุนัคตัง มังคลังสุปภาตังสุจิตัง สุขาโนสุมุหุตโตจะสุยิมสังพัมมะจาริสุปนากินังกายกัมมังวาจากัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิทีเตปทากินาปนะปทากินานิกตวาละ พันตเถปทากิเนเตอัตตะรัฏฐาสุวิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโลคาสุวิตาโหทาสหสัพเพหิ ยาติภิสุนันตุคนโตเยเทวาสมิงเท ทาเนอธิคตาธิกายุกาสตาหนตุสุวิตาหนตุสัพพทารักขันตุสัพพะสัตตานังรักขันตุชินะสาสนังยากาจิ ปัฏฐานาเตสังสัพเพปูเรนตุมโนรัฏฐายุตตะกาเลปวัสันตุวัสสังวัสสาวลาหกา โลคาจุปัตถวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยัตถาละหัง พระสวดธรรมานิยามสุตังเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติเชตะวเนอนาคปินดิกัสสะอาลเมตัตตะโขภควาภิกขุอมันเตสิภิกขโอติ อาทันเตสิเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตถโวจาอุปทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปทาวาตถาคตานังนิทิตาวาสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราเนจาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสัมเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสัมเมตวา จิกติจิกติ เทเสติปัญญาเปติปันทเปติวิวารติวิภัชติอุตนิกโรติสัพเพสังขารานิจจาติอุปทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติ นังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสัมเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสัมเมตวาจิกเตเทสติปัญญาปิติปันทเปติวิวารติวิภัชติอุตนิกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติอุปทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสัพเพธัมมาอนัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสัมเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสัมเมตวาตจิกเตเทสติปัญญาเปติปันทเปติวิวารติวิภัชติอุตนิกโรติสัพเพธัมมานัตตาติ อิทะมะโวจะภควา อัตตมนาเตภิกขุภควโตปาสิตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถาอตีตังนานวาขเมยะนัปปติกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยัตยัตถทีตามหินันตังอัปปันตันอปัตตัญจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุบันนันจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปปังตังวิสามโนหรุหเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่นคลอนแคลนขอบคุณเพราะเพราะคุณอาการเช่นนั้นไว้อัจเจวะกิจจกิจจามา อิจจามาตปังโกชัญญามรณะทุเว ความเพียรเป็นกิจ ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำในวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นะหิโนสังกรันเตนะมเหเสเนนะมัจจุมาเพราะเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตะมตันทิตัง ตังเวภัจเจกรตติสันสันโตอจิก ตเตมุนิมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมะสังเวคปัจจเวคณะสัพเพสังขารานิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมานัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าของตนของเรา ในทุกวันชีวิตทางชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุกวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนอวัสสังมายามาริตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานังเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเม นิยตังความตายเป็นของ เราเป็นของเที่ยงความตายเป็นของเราเป็นของเที่ยงวัตตะควรที่จะสังเวชอายังกโยอจิรังร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นานอเปตะวิญญาโนขันขันปัสสจาวิญญาณสุดโตอันเขาทิ้งไปแล้วอาทิเสสติจักนอนทับ ปะทวิงซึ่งแผ่นดิน กลิงกลัง อะลิงคะลังอิวะประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตถัง หาประโยชน์มิหาประโยชน์ไม่ได้ อนิจจาวัตตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทวยธรรมมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปัชชิตวานิรุชชันติ อันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังวูปัสโมสุโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งกับสัพเพสัตตามะลันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มะเร็งสุมะ มะลิงสุจามาริสเลที่ตายแล้วและกำลังจะตายเตทะตะเทวะถังมาริสามิเราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิเมเอถะสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกิจิยังกิจิกุศลังกัมมังสัพเพหิ พระเตหิกตังบุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุโหนโตเยเทวาสมิงทาเนอาทิกตาติกายุกาสตาโหนตุสุวิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุมาตาปิตาสุตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพยติกาสุตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพยติกาสุตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพปิตาสัพเพยักขาสัพเพเปตาสุตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพอาจาริยุปัจฉายะสุตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพนักขัตตาสุตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพเทวาสุตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพธรรมดินังสมิชชันตุโวบทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโตอาคันติมยะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันอิติมยะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมยะอิติภควา บทสวดบทสวดปฏิทานคาถายาเทวตาสันติวิหาราวาสินีทุเปกะเลโพธิกะเลสหิงกหิงตาธรรมทานเนนะภวันตุ ปูชิตาโสติงอโลนเตถาวิหารามันตะเลเทราจะมัจฉานวกาจะภิกขโวสารามิกาฐานะปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิกามาจะอิสราสัปปานะภูตาหิตาภวันตุเตชราพุชฌาเยปิจะอันทสัมภวาสังเสทชาตาอัทโวปปาติกานิยานิกันธรรมวลังปฏิจเตนัมเพปิทุกขสะกโลนตุสังขยัง ธาตุจีรังสตังธัมโมธัมมัสสลาจะปุคลาสังโฆโหนตุสัมมโคอัฏฐายะจาหิตายะจะอัมเหระคโตตันธัมโมสัพพสัพเพปิธัมมจาริโน พุทธิงสัปปา สัพสัมปาปุเนยามะธัมเม อริยปเวทิเตปะสันนาหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมา อาลังปเวชันโตกะเลเทโวปวัสสตุ พุทธิภาวายาภาวายะสัตตานังสมิทางเนตุเมทนิงมาตาปิตาจะอัตจังนิจังละขันติปุตตะกัง เอวังธัมเมนะราชาโน ปะชังละขันตุสัพพทา บทสวดเทวตาอุยโยชนะคาถาทุกขปัตตายนิทุกขาพยปัตตายนิพยาโสกปัตตายนิโสกาหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตายาเมหิสัพพทังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติติยาทะทานังททันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตังหนตุสัจจันตุเทวตาคตา พระสวดสุมังคลคาถาหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะโสติหนตุนิรันตรังหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพ สัพพะธัมมานุภาเวนะโสติหนตุนิรันตรังหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะโสติหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาพระปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตนันจะเตชนะรักขันมันนามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตนันจะเตนะรักขันมันนามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตนันจะเตนะรักขันมันนามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตนันจะเตนะรักขันมันนามิสัพพโส สัพเพพุทธาพระปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตนันจะเตนะรักขันมันนามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตนันจะเตนะรักขันมันนามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตนันจะเตนะรักขันมันนามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตนันจะเตนะรักขันมันนามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตนันจะเตนะรักขันมันนามิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพร้อมน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่ทำถึงอมูเลได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ